ตึกปลาพี่น้อง โอ้ หว่านสาวเดียวบ่นี่อ้าย
มันคาไม้แล้ว คาไม้
ไหนได้ไหมลูก
ระวังเด้อ
เซียนครับ เซียน
ระวังเด้อ ปลาหมอเนี่ยมัน
ปลาหมอ
เซียนฟุตติ
หมอจะฉีดยาให้นี่
ปลาเข็ง
ปลดออกลูก ปลดออก
ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง
คาแยงมันเปิดจังได๋
ยังวะ
คาแยงมันอยู่ทางหลัง แทงหลังนี่แม่พี่เพิ่นเลยพี่
ว่าเอ้ยเนาะ
ปลดออกก่อน แทงหลังมันออก
จับปลาตัวใหญ่
ติดอะ
น้องพี่
โอ้
โอ้ย ได้ก้อยพอดีครับ
นี่ ปลดพี่ พี่ พี่ ทางพี่ ทางพี่
เข้าไปลึกแม่นเดี๋ยว
นี่
เห็น
เอ้ย นี่ปลดบ่เป็นเลย
โอ้ย
ตัวนี้ลูก มันถึงจะบ่เนี่ย ตัวนี้
มันบ่ได้ มันบ่ได้
เออ ตัวนี้
ได้อยู่
ปลาเข็งมัน
ปลาเข็ง
เสียนเนี่ย
จับ
นี่ นี่
เออ บ่ตีจับเอา
ตีเอา
จับเอา
เอาเป็นว่า ยังไง หัวหน้าดัง โชว์หน่อย โชว์หน่อย ตีโชว์หน่อยลูก
จับ จับขึ้นโชว์หน่อย
โชว์ โชว์หน่อย โอ้ย ลูกชายครับ เอ้ย